หอยไต้หวันผัดเต้าซี่นะครับ ดูนับเนื้อหอยเนื้อหอยเต็มๆนับเนื้อหอย ใหญ่มากครับ หมดแล้วเย้ ขออนุญาตเด็ดน้ำแป๊บนะครับ ใกล้บ้านเสียโป๊ <laughs> คุณเกษมแทนคุณ หอมไม่ได้ชิมดมกลิ่นก็ยังดี พี่เป็นหนึ่งขอบคุณมากๆครับ ปะโอเคนะครับทุกคนที่เชฟตาเอ๋ <laughs> ตาเอ๋คุณสาวยาดองลิลิน <laughs> สวัสดีนะสวัสดีนะพี่เป็นหนึ่งขอบคุณมากๆนะพี่อยู่ตั้งนานเลยเมย์ด้วยนะตาลด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะอยู่ตั้งนานเลยอ่ะ นาน
แขกกล้วยสุมะพร้าวลูกนึงออกได้เลยต้นหอม
แต่กล้วยตุ๋นมะพร้าวลูกนึงออกเลย แต่กล้วยตุ๋นมะพร้าวอีกแล้ว <laughs> ผมไม่เกี่ยว พี่มีเคยอยู่ฝั่งทนเหรอ หนูมาตั้งนานแล้วจริงเหรอลิลินขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณแทนด้วยครับ ครับพี่ <laughs> ขอบคุณมาก โอเคป่ะ ร่ำราดีกว่าเนาะอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห2 ชั่วโมงกว่าแล้วว่าผมผัดอ่ะ พี่ยาดองทูจ้านะครับน้องเปนะเปยังอยู่อีกเหรอเปโอ้พี่นึกว่าไปแล้วเนี่ยเป พี่รัฐเปให้พี่ด้วยพี่รัฐเหรอพี่รัฐขอบคุณจริงเหรอพี่รัฐให้เหรอ ผมไม่เห็นนะ จริงเหรอ จำหนูจำ <laughs> แม่น แม่นเลย โอเคเวีย hello นะครับ from Indonesia from Thailand Phuket thank you thank you very much นะครับ thank you very much ครับป้าโอเคนะครับทุกคน ล่ำลาล่ำลาล่ำลาขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เป็นหนึ่งขอบคุณมากๆนะพี่ผมเห็นพี่ตั้งเป็นหนึ่งตั้งนานแล้วนะแล้วก็เห็นตาลตั้งนานแล้วนานมากๆเลย ขอบคุณนะครับคุยกันแล้วก็พี่เมย์นะขอบคุณมากๆนะครับน้องเฟย์เงียบจิ๊บ <laughs> น้องเฟย์พี่เข้าใจพี่เข้าใจรอพี่หันมาแล้วคุยใช่ไหมครับขอบคุณมากๆนะ ตาไปนิทานแล้วมั้ง ป้าแทนเห็นแทนด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยเช่นเดิมนะครับเช่นเดิมเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมจำได้ผมจำได้ผมมองตลอดนะครับแต่ไม่ได้ทักทายนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับพี่รู้หล่อจ๋าใครอะเป๊ะเหรอ <laughs> แทนขอบคุณมากๆครับเมย์พี่ตาพักสายตาโอเคเข้าใจตาครับตาก็มาตั้งนานตั้งแต่เริ่มแล้วนานแล้ว ตา ใช่ครับพี่โอ๊ตขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆพี่เป็นหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับเห็นพี่เป็นหนึ่งพิมพ์แล้วขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆครับที่บอกเพื่อนๆนะครับบอกเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ